สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ผมก็อยู่สวนพี่นิพนธ์นะครับ วันนี้เข้ามาฉีดปรับโครงสร้างนะครับ นี่ลักษณะการติดเม็ดนะครับ ช่วงที่เราจะปรับโครงสร้างก็จะดอกประมาณนี้นะครับ ดอกที่ยังบานไม่หมดก็มีบ้างนะครับนี่ ลักษณะการแต่งกิ่งแปลงนี้ไม่ได้เลาะแขนงเลยนะครับ ก็เป็นดอกลำไยรุ่น 15 มิถุนาก็ผ่านช่วงฝนชุกฟ้าปิดมานะครับ ผมก็ได้มาพ่นผ่าดอกรอบเดียวนะ แปลงนี้ผ่าดอกได้แค่รอบเดียว จริงๆวันนี้ก็ตั้งใจจะมาผ่าดอกแต่ว่ามันดอกโรยสลัดดอกไปแล้วนะครับ ก็เริ่มติดเม็ด บางต้นก็ติดบ้างนะครับ แต่ว่าดอกก็ยังเหลืออยู่นะครับ บางต้นก็ติดบาง บางต้นติดดกเลยนะครับ คือกิ่งแขนงเขาเยอะนะครับ ลูกเขาก็จะกระจาย แต่ว่าช่อเขาไม่เป็นเชื้อรานะ ดอกก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ก็จะมีติดดอกสุดท้ายอย่างเงี้ยติด มันจะติดให้เราอยู่นะครับนี่ดูนี่ต้นนี้ติดยิบเลยมีติดดอกแรกนิดหน่อย อีตรงนี้เป็นทางเข้า อันนี้รถน่าจะลูด ถัง 1,000 ลิตรผมลูดครับเหลือแต่ก้าน กำลังติดเลยครับ จังหวะนี้นะครับ ผมก็จะปรับโครงสร้างไปเลยนะ เขาก็จะ มีโอกาสติด สูงนะครับ มีโอกาส สลัดลูกน้อยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตให้ FC นะครับที่ ติดตามแปลงนี้อยู่ นะครับ ติดตามตั้งแต่ช่วงทำสารนะครับบำรุงดอกแล้วก็ติดเม็ด นะก็จะคงจะ ดูกันยาวๆไปจนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ขอตัวไป ปรุงยาก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ